สี่หนทางรวยแบบยั่งยืน แนวคิดการลงทุนและแนวทางการปฏิบัติตัวจากคุณ Warren Buffett ก่อนที่เราจะไปดูว่า สี่ แนวทางรวยแบบยั่งยืนเป็นยังไง เรามาทำความรู้จักคุณ Warren Buffett กันเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ หลายๆคนอาจจะพอรู้จักแล้ว แต่วันนี้ Invest Tomorrow จะพาทุกท่านย้อนกลับไปดูอดีตของคุณ Warren Buffett กันนิดหนึ่งครับ ว่าเขาได้รับการปลูกฝังอะไรมา และทำไมเขาถึงสามารถลงทุนเป็นนักลงทุนได้ในระดับโลก มีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคุณ Warren Buffett ครับ เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในรัฐ เนเบรสกา สหรัฐอเมริกาครับ เขาเป็นลูกคนที่สองในบรรดาพี่น้อง สาม คนครับ คุณ Warren Buffett ครับ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับการค้าการเงินตั้งแต่เด็กนะครับ โดยเขาเริ่มนะขายของตั้งแต่อายุเพียง ห้า ขวบเท่านั้นเองนะครับ โดยสินค้าชิ้นแรกที่เขาขายก็คือหมากฝรั่ง น้ำมะนาว แล้วก็โคคาโคล่า เขาเริ่มอ่านหนังสือที่มีชื่อว่า one thousand Ways to Make a Thousand Dollar นะฮะ ตั้งแต่อายุ เจ็ด ปีนะครับ ซึ่งทำให้เขารู้จักการสร้างรายได้จากการทำธุรกิจมากมายครับ และเมื่ออายุ สิบ ขวบครับ เขาก็ได้มีโอกาสในการที่ติดตามคุณพ่อของเขาไปนั่งร่วมโต๊ะทานอาหารกับสมาชิก ผู้ที่อยู่ในตลาดหุ้นนิวยอร์กครับ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับการลงทุนสำหรับคุณ Warren Buffett ครับ เมื่อเขามีอายุ สิบเอ็ด ขวบครับ เขาตัดสินใจในการที่จะนำเงินเก็บทั้งทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ครับ มาซื้อหุ้นเป็นครั้งแรกนะ โดยเขาซื้อหุ้นของ City Service เอ่อ Prefer นะครับ ร่วมกับพี่สาวนะครับ ซึ่งราคาที่เขาซื้ออยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองห้า ดอลลาร์นะครับ แต่หลังจากการซื้อได้ไม่นานครับ ราคาหุ้นเนี่ยก็ร่วงไปอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เอ่อ อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ เขาถือหุ้นจนกระทั่งราคาดีดกลับขึ้นไปอยู่ที่ สี่สิบ ดอลลาร์นะฮะ เขาจึงตัดสินใจขายหุ้นทั้งหมดนะครับ แต่เมื่อเขาตัดใจขายไปแล้วราคาหุ้นก็พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึง สองร้อยสอง ดอลลาร์ และนั่นเองทำให้เขาได้เรียนรู้เป็นครั้งแรกว่าจงอย่าเห็นกำไรเล็กๆน้อยๆ และอย่าตื่นตระหนกกับความฝันผันผวนของตลาดหุ้น Warren Buffett ครับยังคงเรียนรู้การหาเงินด้วยตนเองอย่างต่อเนื่องครับ โดยในวัย สิบสาม ขวบนะครับ สิบสาม ปีเนี่ยเขาก็เริ่มทำงานส่งหนังสือพิมพ์นะครับ ที่มีชื่อว่า Washington Post นะครับ แล้วก็พ่วงไปกับการขายนิตยสารให้กับลูกค้าที่รับหนังสือด้วยนะครับ ซึ่งเขาเองก็สามารถสร้างรายได้สัปดาห์หนึ่งก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ครับ จนเพียงพอที่เขาจะนำไปซื้อที่ดินนะขนาด สี่สิบ เอเคอร์นะครับ สี่สิบ เอเคอร์ ที่ เนปาสนะเนปาส ฟาร์ม farmland นะฮะแล้วก็และว่าจ้างนะครับคนมาทำการเกษตรในที่ดินของเขานะครับนอกจากนี้ครับเขาก็ยังทำธุรกิจอีกหลายอย่างนะครับทั้งเรื่องของการขายสแตมป์สะสมนะครับให้กับนักสะสมครับ รับจ้างล้างรถนะครับรวมทั้งนะทำธุรกิจ ตู้เกมหยอดเหรียญนะครับ อีกตัวด้วยนะครับโดยสุดท้ายก่อนที่เขาจะจบชั้นมัธยมครับเขาก็ขายกิจการตู้เกมนะตู้เกมที่เขามีด้วย ราคา หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์นะครับซึ่งเขาบอกว่าในช่วงมัธยมครับวอร์เรน บัฟเฟตต์เองเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้มากกว่า ห้าพัน ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ครับคุณวอร์เรนครับก็มีโอกาสนะได้รู้จักคุณ เบนจามินเกรแฮมนะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นสุดยอดกูรูท่านหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนครับ เขาเกือบจะเข้าได้เรียนได้เข้าเรียนที่ ฮาร์วาร์ด อยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องสอบตกนะครับในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์เพราะอาจารย์ที่นั่นครับมองว่าเขาอายุน้อยเกินไปนะครับที่จะเรียนที่นี่ครับเขาจึงเบนเข็มนะเบนเป้าหมายในการเรียนของเขาไปอยู่ที่มหาวิทยาลัย เนเบรสกานะครับสาขาทางด้านเรื่องของบริหารธุรกิจนะครับ ก่อนจะมาศึกษาต่อระดับปริญญาโทครับที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียนะที่สาขาทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับซึ่งที่นี่นี่เองครับทำให้เขาได้มีโอกาสได้รู้จักเบนจามินเกรแฮมนะครับซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านการลงทุนนะครับซึ่งตัวของ Warren Buffett เป็นนักเรียนเพียงคนเดียวในคลาสที่ได้เกรด A บวกนะครับจากคุณเบนจามินเกรแฮมนะครับ ในช่วงเวลานั้นครับเป็นช่วงเวลาที่ Warren Buffett ครับได้ศึกษาคัมภีร์ด้านการลงทุนนะครับอย่าง The Intelligent Investor นะครับแล้วก็กลายเป็น แนวทางในเรื่องของการลงทุนของเขาจนถึงทุกวันนี้นะครับหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อเขาเรียนจบนะครับคุณ Warren Buffett ครับเริ่มอาชีพของเขานะที่ Buffett Frog นะฮะซึ่งเป็นบริษัทนายหน้าของพ่อของเขานะครับก่อนที่จะเข้าทำงานเป็นนักวิเคราะห์หุ้นนะครับที่บริษัทที่มีชื่อว่า Graham Newsman Corporate นะครับของคุณเบนจามินเกรแฮมนั่นเองนะครับระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครับและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก เองครับทางคุณ Warren Buffett ครับก็ตัดสินใจในการที่จะก่อตั้งบริษัทของตนเองครับที่มีชื่อว่า Buffett Partnership นะครับซึ่ง Warren Buffett ครับไม่ขอรับเงินเดือนแต่เปลี่ยนเป็นการรับส่วนแบ่งจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากผลกำไรแทนนะครับและในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ครับเขาก็กลายเป็นเศรษฐีเงินล้านครับเพราะบริษัทของเขาเติบโตจนมีมูลค่ากว่า เจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นจุดสำคัญของเขาก็คือการซื้อหุ้นของบริษัทที่มีชื่อว่า Berkshire Hathaway นะครับ เพราะเขามองว่าบริษัทนี้เนี่ยราคาหุ้นต่ำกว่ามูลค่าหุ้นที่แท้จริงนะครับ ในตอนแรกครับเขาเข้าซื้อเนี่ยก็คาดหวังว่าจะให้ผู้บริหารเนี่ยกลับมาซื้อหุ้นคืนนะครับในราคาที่สูงกว่าที่เขาซื้อนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าผู้บริหารตัดสินใจในการที่จะ ซื้อคืนในราคาที่ต่ำกว่าจนทำให้ Warren Buffett เนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อหุ้นของบริษัททั้งหมดนะครับ และขึ้นเป็นประธานและก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัท และได้ทำการไล่ผู้บริหารเก่าของบริษัทออกทั้งหมดนะ คุณ Warren Buffett ครับทำการเปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจของบริษัทนะ โดยเปลี่ยนบริษัทจากบริษัทสิ่งทอครับให้กลายเป็นบริษัท Holding Company ครับที่จะเข้าซื้อแล้วก็ถือหุ้นของบริษัทต่างๆนะครับแทน Berkshire Hathaway นะครับ แล้วก็สามารถเข้าซื้อหุ้นของบริษัทชื่อดังนะครับทั้งในเรื่องของที่เป็นหนังสือพิมพ์นะครับที่มีชื่อว่า The Washington Post นะครับบริษัทประกันนะครับเชโก้นะครับบริษัทน้ำมันนะครับของ Exxon นะครับบริษัทน้ำอัดลมนะครับโคคาโคล่านะครับทำให้มูลค่าหุ้นเนี่ยจากวันแรกที่เขาซื้อนะครับจาก Berkshire Hathaway นะครับที่ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดหก ดอลลาร์นะครับจนในปี สองพันยี่สิบสอง นี่เองนะครับราคาหุ้นของ Berkshire ครับก็อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อหุ้นเลยทีเดียวโอ้เติบโตอย่างมากนะครับในปี สองพันแปด นะคุณ Warren Buffett ครับก็ขึ้นเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดในโลกนะครับ จากการขายหุ้นบางส่วนของ Berkshire Hathaway นะครับออกไปแล้วก็ยังคงเป็นหนึ่งในสิบของเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในปัจจุบันนะครับปรัชญาการลงทุนของเขานะครับในเรื่องของการเข้าไปลงทุนนะครับปรัชญาการลงทุนของ Warren Buffett ครับที่เขายึดมั่นและก็เลือกลงทุนในธุรกิจนะครับที่เข้าใจนั่นก็คือปรัชญา ที่มีข้อดีและข้อเสียครับเพราะทำให้เขาเนี่ยพลาดการลงทุนและมีโอกาสที่จะทำให้เขาขาดทุนได้นะครับแต่ในขณะเดียวกันครับก็ทำให้เขาพลาดการลงทุนในบริษัททางด้านเทคโนโลยีชั้นนำทั้งๆที่ผู้ก่อตั้งของบริษัทนั้นครับได้เข้ามาเจรจาให้เขาซื้อหุ้นนะครับโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะฮะ Google นะครับ Amazon ครับแต่นั้นครับในปัจจุบันครับเขาก็ถือหุ้นของบริษัท Apple อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ แต่ไม่ได้มีแค่มุมสำเร็จนะนะครับมุมความผิดหวังมุมความผิดพลาดก็มีนะครับ แม้ผู้คนครับจะเห็นนะในมุมของความสำเร็จของ Warren Buffett ครับแต่กระนั้นครับในมุมของความล้มเหลวของเขาเองครับก็มีเช่นกันนะครับและการทำให้เขาสูญเสียเงินกว่าพันล้านนะพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ โดยและตั้งแต่ปี สองพันแปด ครับเขาเข้าซื้อบริษัทอ่าเขาซื้อหุ้นของบริษัทโคโคโนฟิลิปนะครับซึ่งเป็นบริษัทผลิตเชื้อเพลิงระดับโลกนะครับในในช่วงเวลาที่ราคาเชื้อเพลิงเนี่ย สู่จุดสูงสุดนะครับแต่หลังจากนั้นครับราคาเชื้อเพลิงก็ดิ่งเหวนะทำให้เขาขาดทุนกว่า สองพันหกร้อย ล้านดอลลาร์นะครับหรือแม้แต่การเข้าซื้อหุ้นธนาคารในไอซ์แลนด์นะครับที่สุดท้ายทำให้เขาต้องขาดทุนไปกว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือในปี สองพันสิบสอง ครับเขาเข้าไปซื้อหุ้นของ Tesco นะในราคาสอง ในราคา สองพันสามร้อย ดอลลาร์นะครับ ที่แม้ว่าเขาจะซื้อหุ้นไปบางส่วนนะครับจนมีกำไรอยู่ที่ สี่สิบสาม ดอลลาร์ครับแต่ท้ายที่สุดครับในปี สองพันสิบสี่ ครับหุ้นของ Tesco เองก็ร่วงดิ่งลง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้เขาขาดทุนถึง สี่ร้อย ล้านดอลลาร์นะครับคราวนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วเราจะทำยังไงให้ลงทุนรวยอย่างยั่งยืนนะถอดแนวคิดถอดแนวทางการลงทุนของคุณ Warren Buffett นะครับจากประสบการณ์ของเขานะเราได้รู้จักเขามากยิ่งขึ้นแล้วครับอย่างแรกนะครับการลงทุนในตัวเองคือคุณสมบัติที่ดีที่สุดคุณสมบัติเด่นที่สุดของคุณ Warren Buffett ครับความสำเร็จของคุณวอร์เรนครับคือการลงทุนกับตัวเองครับเพราะตั้งแต่เด็กเขาเป็นหนอนหนังสือตัวยงครับ เพราะฉะนั้นครับถ้าท่านอยากจะประสบความสำเร็จครับท่านจงลงทุนกับตัวเองศึกษาความรู้หาหนังสือมาอ่าน take course นะครับดูคลิปวิดีโอครับ ในส่วนของ Invest Tomorrow ครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีความรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะสองครับยึดมั่นในหลักการลงทุนอย่างเคร่งครัดครับคุณต้องมีปรัชญาแนวทางการลงทุนของคุณนะครับถ้าคุณไม่ชัดเจนไม่มีแนวทางการลงทุนชัดเจนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่ตามมานั่นก็คือความผิดพลาดนะครับข้อที่สามครับเรียนรู้จากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครับและพัฒนาแนวทางการลงทุนตัวเองอยู่เสมอครับใช่ว่าเขาจะมีแง่มุมความสำเร็จครับความล้มเหลวของคุณ Warren Buffett ครับก็มีอย่างที่แสดงให้เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับจงเรียนรู้จากความผิดพลาดด้วยครับเมื่อผิดพลาดแล้วลองมาดูซิว่าเราผิดพลาดจากอะไรและจะทำอย่างไรไม่ให้ผิดพลาดต่อไปนะครับและข้อสุดท้ายครับความมัธยัสถ์คือสิ่งที่เป็นคุณสมบัติที่น่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับคุณ Warren Buffett ครับถึงแม้เขาจะมีความร่ำรวยโอ้โหมากมายเลยทีเดียวติดหนึ่งในสิบของโลกนะครับแต่เองแต่เขาเองครับก็ยังอยู่บ้านหลังเล็กๆนะครับเขาก็ไม่ได้ใช้รถยนต์ราคาแพงนะครับเขาก็ยังทานอาหาร ครับมื้อธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรโก้หรูนะครับนี่คือความมัธยัสถ์นะครับหรือความเรียบง่ายนะครับคุณ Warren Buffett ครับคือตัวอย่างของนักลงทุนที่สามารถ ยืนระยะความสำเร็จได้อย่างต่อเนื่องและก็ยั่งยืนเป็นระยะเวลายาวนานครับและเป็นนักลงทุนเพียงคนเดียวในโลกครับที่สามารถสร้างความมั่งคั่งได้ทัดเทียมกับเจ้าของกิจการใหญ่ระดับโลกครับเคล็ดลับความสำเร็จของเขาครับจึงเป็นสิ่งล้ำค่าคู่ควรแก่การเรียนรู้สำหรับนักลงทุนและก็เจ้าของธุรกิจที่ต้องการประสบความสำเร็จนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็แชร์บอกต่อข้อมูลดีๆจาก Invest Tomorrow ด้วยครับ เราจะได้มีอนาคตการลงทุนที่ดีกว่าไปด้วยกันอนาคตธุรกิจที่ดีกว่าไปด้วยกันอนาคตทางการเงินที่ดีกว่าไปด้วยกันครับและที่สำคัญครับอนาคตชีวิตที่ดีกว่าไปด้วยกันวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จรวยรวยรวยครับ